สวัสดีทุกคน เพิ่งตื่นเลย ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อย แต่น้ำยังไม่อาบ ขี้เกียจ <laughs> วันนี้มีเรื่องจะมาเล่า เออ เพราะไปเจอมาเนี่ย อาทิตย์ที่ไม่ว่างอะไรเงี้ย ทำงานทำอะไรเงี้ย ไปเจอเรื่องราวมา ก็จะเอามาเล่าในวันนี้ เรื่องก็มีอยู่ว่า มันมี เอฟ ซี อยู่คนหนึ่งนั่นแหละ เขาน่าจะชื่นชอบเราอะ วันนั้นเราเข้าไปในซอยซอยหนึ่ง ไอ้ซอยนี่มันเป็นซอยที่เราไม่รู้จักอะ เราเข้าไปปุ๊บ ข้างหน้าเหมือนมันจะตันเว้ย แล้วมันก็มีซอยซ้ายขวานะ เป็นแยกอะ ซอยนี้แยกอะไรอะไรเงี้ย หน้าซอยด้านซ้ายเนี่ย มีร้านขายของอยู่เป็นร้านขายไก่ย่างลูกชิ้นเนี่ยแหละเออ เป็นยาย แล้วก็มีเด็กผู้หญิงยืนอยู่ เออ ก็จอดรถและแอบ แล้วก็เดินลงไป เดินผ่านเข้าไปนะ ใส่แมสเดินผ่านปุ๊บ แต่มีเด็ก ผู้ชายวิ่งออกมาจากซอยอย่างรวดเร็วเลยนะ วิ่งออกมา วิ่งออกมาทำอะไรบ้าง วิ่งออกมายิ้มให้กู <laughs> วิ่งออกมายิ้มให้กู เออ <coughs> กูก็ตกกระจายเลย เฮ้ย วิ่งออกมายิ้มให้กูจะอะไร เออ แล้วเขาก็ยืนซื้อของเนี่ย ของยายหน้าซอยอะ กูก็เดินไปดู ที่เหมือนซอยมันจะตันนะเดินไปตรงกำแพง แต่มันเป็นเลี้ยวไปได้เว้ย เออ กูเดินกลับมา กูถามว่า เดินกลับมาใหม่แล้วถามยาย ยายครับ ไอ้ซอยเนี่ยมันทะลุไปไหนได้มั่ง เขาบอกทะลุไปนี่ไปนู่นนะ ต้องออกไปทางนี้นะ เลี้ยวนี้ปุ๊บแล้วออกไปทางนู้นนะ และไอ้เด็กที่เดินมายิ้มมาบอกว่าไงไหม พี่ฟังผมนะ อันนี้เขาเล่าไปฉากเลย ถ้าไปทางนี้อะ ต้องเลี้ยวขวา แล้วก็จะมีทางลัดออกถนนใหญ่อะไรเงี้ย เขาบอกเออ ผมติดตามพี่นะ ฮะ รู้จักกูอีก <laughs> รู้จักกู เออ กูก็ตกใจเหี้ยเขาวิ่งออกมายิ้มให้กูตอนแรกเท่านั้นเออ แล้วทีเนี้ย ยายกับไอเด็กผู้หญิงตอนแรกที่ยืนยืนซื้อของอยู่ ไอ้นี่เขาก็บอกว่า นี่ไงคนดังนะ อยู่ใน อยู่ในคลิปนะ ทำคลิปโคตรดังเลย เออ กูก็คิดในใจแล้วมึงจะไปบอกเขาทำไม มึงรู้จักคนเดียวก็พอแล้ว เออ ไม่ต้องไปบอกเขา แล้วมึงคิดว่ายายเนี่ย เขาจะดู <laughs> ไอ้แล้วคลิปกูมีสาระด้วยดิเออแล้วยายเขาไอ้ที่จะมาดู ว่าดูพวกทำกับข้าวกับปลาอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ตลาดเออคลิปที่มันมีสาระ คลิปที่มันไม่มีสาระอย่างกูอ่ะ มึงก็จะไปโชว์อีกเออ แล้วยายเขาพูดขึ้นมาสี่ห้าคำเนี่ย พูดมากูฟังแล้วกูก็สบายใจ บอกว่าไงไหม บอก เออเหมือนตัวจริงเปียบเลยเขาบอกโอ้โห แล้วกูคิดในใจเอาแล้วกูใครวะเนี่ย <laughs> ไอ้กูใครวะเนี่ย กูบอกผมนี่แหละตัวจริงครับยาย ไปแล้วนะเขาหาขำเลยเออ เรื่องก็มีอยู่แค่นี้แหละ